ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็เราก็จะมาว่ากันต่อนะฮะในส่วนของ2ตัวบนนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมได้ลงให้ก็คือ ในส่วนของเด่นบนนะครับ4ตัว มา 1-2 ตัวไปแล้วนะฮะ3สูตรนะฮะ ปกติแล้วผมก็จะลงให้3สูตรนะครับ แต่ว่างวดนี้โดยสูตรเขาสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ตัวเลขเขาจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะซึ่งเราจะหาในส่วนของ2ตัวบนยังไม่ได้นะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็เลยจะนำในส่วนของสูตรที่4นะฮะเด่นบนนะฮะ สูตรที่4แล้วก็สูตรที่5นะครับมา เป็นตัวประกบอีกนะครับเพื่อจะ หาในส่วนของชุด2ตัวบนของงวดวันที่1 มีนา 2567 นะครับ เรามาดูกันนะครับอันนี้คือในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับก็คือสูตรที่1นะแล้วก็สูตรที่2นะครับอันนี้ก็คือเป็นของงวดที่แล้วนะครับที่ออก95นะฮะ เรามาดูในส่วน ขอ อนุญาตนิดนึงนะฮะ ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ขอโทษนะฮะ เรามาดูนะฮะ อันนี้คือสูตรที่3นะฮะสูตรที่3ผมได้ลงให้กับ FC ไปแล้วนะฮะของงวดที่แล้วของคลิปที่แล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของสูตรที่4กันนะฮะ <coughs> สูตรที่4นะครับเราจะเป็นเด่นบนนะครับ4ตัวมา 1-2 ตัวนะ เราจะใช้สูตรนี้มาประกบอีก1สูตรนะครับ เพื่อหาในส่วนของ2ตัวบนนะครับ วิธีทำของสูตรนี้นะฮะก็คือผมจะใช้ในตำแหน่งของหลัก หน่วยบนนะครับบวกด้วยหลัก10บน2ครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักร้อย1ครั้งนะฮะอย่างนี้ก็คือ6บวก4นะครับเท่ากับ10บวก4เท่ากับ14แล้วก็บวก4เท่ากับ18นะครับเราจะยก8มาวางครับ8แล้วก็นับต่อไปอีก3จังหวะนะครับคือ8 9 0 1นะฮะ ก็จะได้เลขเด่นทั้งหมด4ตัวในของงวดนี้นะครับผลรางวัลของงวดนี้ออกก็คือ51นะฮะก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับก็คือของสูตรนี้นะฮะสูตรที่4นะ อันนี้ก็1นะครับ1บวก5บวก5นะครับเท่ากับ11นะฮะ11บวกด้วย9นะฮะเท่ากับ20ก็คือได้เลข0นะ0ก็นับมานะ0 1 2 3ครับเลขเด่นของงวดนี้ก็คือ4ตัวก็คือได้0 1 2 3นะครับผลรางวัลของงวดนี้ก็คือออกไปที่90นะฮะก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะ อันนี้ก็เข้า2ตัวนะครับสูตรนี้งวดนี้ก็เข้าทั้ง5ทั้ง7 2ตัว อันนี้เข้า4นะฮะ อันนี้ก็79ก็เข้า79 2ตัวนะครับ งวดนี้ก็เข้าในตำแหน่งของหลักหน่วยบนฮะ งวดล่าสุดนะครับงวดที่ออก395นะฮะ สูตรนี้ก็เข้าในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะฮะ เราไปกันวางไวๆนิดนึงนะฮะ เรามาดูในส่วนของงวดที่จะหางวดล่าสุดเนี่ยผมได้คิดออกมาแล้วนะฮะ ก็คือส่วนหนึ่งก็กลัวกันผิดพลาดด้วยนะครับเวลาในระหว่าง ตอนที่ทำนะฮะกลัวคิดผิดนะฮะก็เลยคิดออกมาแล้วนะฮะก็คือ5บวก9นะครับเท่า9 2 18ดีกว่าอย่างนี้นะ18นะฮะ18 18บวกด้วย5เท่ากับ23นะครับ23บวก3เท่ากับ26นะฮะก็ได้6นะ6นับต่อมาครับ7 8 9นะครับก็เลขเด่นของงวดนี้นะครับก็คือเลข7เลข8เลข6 7 8 9คือเลขเด่นของสูตรที่4นะครับ เรามาดูในส่วนของสูตรที่5นะฮะ เด่นบนสูตรที่5ตัวนี้ผมจะจับเป็นทั้งหมด5ตัวนะฮะ สูตรนี้ก็คือเด่นบน5ตัวสูตรที่5นะฮะ เราจะใช้ก็คือใช้ตำแหน่งของหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยแล้วก็หลักพันนะครับมาบวกกันทั้ง4ตำแหน่งนะฮะ6บวก4เท่ากับ10บวก อีก4เท่ากับ14บวก1เท่ากับ15นะฮะก็ยก5มาวางนะ แล้วก็ใช้ลบ1นะฮะลบ1ก็เหลือ4นะครับบวก1ไปอีก3จังหวะนะครับ บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8นะครับก็จะได้เลขทั้งหมด4 5 6 7 8ตัวเลขนี้อาจจะดูเยอะนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้สูตรเดียวมาเป็นตัวหานะฮะก็จะนำเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นสูตรประกบนะครับก็คือเราจะเน้นความแม่นยำไว้ก่อนนะฮะ งวดที่2นะครับ งวดนี้ได้5นะฮะงวดที่2ท่านก็ลองไปคิดดูนะครับอันนี้ก็ได้9กับ0นะครับ อันนี้ออก97ก็เข้า97นะฮะ อันนี้ออก57ก็เข้าไปที่เลข7อันนี้เบิ้ล44นะครับก็เลข4นะครับอันนี้ถูกไปที่79นะฮะ ก็เข้าทั้ง2ตัวนะฮะในส่วนของตัวนี้ อันนี้ออกไปที่63ก็เลข3นะครับแล้วงวดล่าสุด ผลรางวัลออกไปที่95นะครับงวดนี้เข้ามาทั้ง2ตัวนะฮะ เราลองมาคิดในส่วนของงวดล่าสุดดูนะฮะ9บวก1นะฮะ9บวก1เท่ากับ10นะครับบวก5เท่ากับ15บวกด้วย3เท่ากับ18นะครับ ก็จะได้เลข8นะฮะ8ลบ1เหลือ7นะครับเดินหน้า1ก็คือ9เดินหน้าอีก1ก็คือ0เดินหน้าอีก1ก็คือเลข1นะครับเลขเด่นของสูตรที่5ก็คือ7 8 9 0 1นะครับ เมื่อเรานำทั้งหมด5สูตรนะครับมารวมกันนะฮะก็ของคลิปที่แล้วด้วยนะครับอีก3สูตรนะฮะคลิปนี้ก็อีก2สูตรนะครับในส่วนของ เด่นบนนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด5สูตรนะครับก็คือ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4แล้วก็สูตรที่5นะฮะ ซึ่งเราจะสังเกตดูนะว่า สูตรที่2สูตรที่4สูตรที่5โดยตำแหน่งของเลขเขาจะคล้ายกันนะฮะก็คือนี่ เมื่อเราจับเลขออกมาแล้วนะครับก็จะได้เลขเด่นทั้งหมด6ตัวนะฮะ ก็คือได้ 6x นะครับ 7x แล้วก็ 8x นะครับ ตัว 6x นะครับเลขที่เขาชนกันนะฮะเยอะที่สุดนะครับผมก็จะมาจับกับแถวนี้นะฮะก็จะได้ 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1นะฮะ ส่วนตำแหน่งของเลข7นะครับ เขาจะชนกันทั้งหมด4สูตรนะครับก็จะมาจับสูตรที่3นะครับก็จะได้7 4 7 5 7 6 7 8นะฮะแล้วก็ 8x นะครับเขาชนกันทั้งหมด4สูตรเหมือนกันนะฮะก็คือสูตรที่3สูตรที่2สูตรที่4แล้วก็สูตรที่5นะครับ เราจะนำไปประกบกับสูตรที่1นะก็คือ8 5 8 6 8 7แล้วก็80นะครับเมื่อเราได้ในส่วนของเลขเด่นนะฮะก็จะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตัวนะครับ13ตัวนี้เราจะเอามาคัดอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือจะมาคัดกับในส่วนของสูตรโครงสร้างนะฮะก็สูตร P1 นะครับ เรามาดูในส่วนของสูตร P1 นะฮะสูตรนี้เป็นสูตรโครงสร้างนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับว่า ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าในส่วนของ ชุด2ตัวบนนะฮะผมว่าอยู่ใน16ตัวนี้อย่างแน่นอนฮะ เพราะจาก ที่ทำมานะฮะ ผมมั่นใจว่าในส่วนของ2ตัวบนอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ2ตัวบนงวดนี้ไม่น่าจะเบิ้ลนะฮะ ไม่น่าจะเบิ้ลฮะ ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าในงวดนี้นะเหมือนจะเป็น หวยสัญจรนะฮะ ไปโซนภาคใต้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมก็ น่าจะพอคิดน่าจะพอรู้ว่าน่าจะเป็น หวยสัญจรนะฮะ ถ้าหวยสัญจรส่วนใหญ่ 70% เขาจะ มาเบิ้ลนะฮะไม่เบิ้ลก็หามนะฮะ แต่โดยจากการจับสูตรโครงสร้างนะครับ สูตรนี้นะฮะผมว่าในส่วนของ2ตัวบนไม่น่าเบิ้ลนะฮะแต่จะหามหรือเปล่านะครับก็คือ เราต้องดูในส่วนของชุดหลักร้อยเราจะนำมาประกบกับ2ตัวบนดูนะฮะว่าเขาจะหามหรือเปล่านะคอยติดตามรับชมในส่วนของคลิปหน้านะฮะ แต่คลิปนี้นะฮะเป็นส่วนของ2ตัวบนอย่างเดียวผมว่า2ตัวบนงวดนี้ไม่เบิ้ลครับไม่มีเบิ้ลแน่นอนฮะ และเลขที่ออกในส่วนของ2ตัวบนนะครับผมว่าผมให้อยู่ในนี้นะฮะ100% ครับ ถ้าจะหลุดก็จะหลุดไปที่2ตัวล่างแค่นั้นเองฮะแต่ผมมั่นใจว่า มาบน 100% นะฮะ ก็คือในชุดนี้นะฮะ ก็จะมีทั้งหมด16ตัวนะฮะ ก็คือไม่มาบนก็มาล่างแน่นอนนะฮะในส่วนของชุดนี้นะแต่ผมว่าดูจากทิศทางจับของตัวเลขแล้วครับ เขาไปตรงกับเด่นบนเยอะที่สุดนะครับผมก็เลยให้ ชุดนี้มาบน 100% ฮะ เมื่อเราจับในส่วนของชุดนี้นะฮะอย่างเมื่อกี้นะฮะย้อนมานิดหนึ่งครับได้6ได้7ได้8ใช่ไหมฮะ ผมเอาในส่วนของชุดนี้มาวางกับตรงนี้นะครับก็คือ67นะฮะ68 69 60 61นะฮะก็คือยกมาวางเลยครับ ยกมาวางแล้วเราจะใช้ในส่วนของชุดโครงสร้างนะครับ ของสูตร P1 มาคัดหากับเลขชุดนี้นะครับเพื่อจะหาในส่วนของ ตัวเด่นนะฮะเด่นที่สุดนะครับเพื่อเราจะ บีบกระชับให้ตัวเลขแคบลงมาเพื่อให้เหลือน้อยตัวลงนะครับ เลขที่เขาชนกันนะครับ กับสูตรโครงสร้าง P1 มา 100% นะฮะ ก็คือ67นะครับผมได้จับให้แล้วนะฮะเพราะว่าไม่กล้าทำ ตอน อัดคลิปนะครับเดี๋ยวจะจับเลขผิดพลาดเหมือนตอน สูตรอมตะนั้นผมก็จับในวางตำแหน่งผิดก็ไปแล้วนะครับทีหนึ่ง นี่ก็จะได้67นะฮะ เดี๋ยวนะฮะนี่ครับแล้วก็68นะครับแล้วก็69แล้วก็60นะครับ74นะครับก็เนี่ย74นะครับ75 76ตัวนี้เราจะเห็นว่าเขาชนกันนะฮะตำแหน่งเขาชนกันผมก็เลย ติ๊กไว้แค่ตำแหน่งเดียวนะฮะแล้วก็85นะครับ85แล้วก็86นะฮะ 86 ตัวนี้ผมไม่ได้ติ๊กนะครับเพราะว่าไปชนกับ 68 นะครับ สรุปนะครับสรุปในส่วนของ2ตัวบนนะฮะ2ตัวบนของงวดวันที่1มีนา2567นะครับ ผมยกให้เป็นตัวเด่นก็คือมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ7ตัวนี้ยังไม่ได้ปักหลักนะฮะต้องบอกว่ายังไม่ได้ปักหลักแล้วก็ ยังไม่ได้ตัดด้วยเลขดับนะครับ FC ก็ลองหาในส่วนของเลขดับมาจับตัดดูนะฮะหรือไม่ก็หาในส่วนของชุดปักหลักนะฮะมาลอง จับปักหลักดูก็จะเหลือในส่วนของแค่ 7 ชุดตรงๆเท่านั้นเองนะฮะ1 2 3 4 5 6 7ผมให้อยู่ที่7ชุดตรงๆนะฮะ จะเป็นมาร์กปากกาให้เห็นชัดๆเลยนะฮะสำหรับงวดวันที่1มีนานะครับ ก็คือ6 6 7 6 8 6 9 6 0 7 4แล้วก็75แล้วก็85นะครับ ก็อย่าลืมในส่วนของชุดนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฮะ หรือว่ามีเลขในใจนะฮะลองเอาเลขในใจของท่านมาคัดในส่วนของ ชุดโครงสร้างชุดนี้นะครับเลขที่ออกก็ อยู่ในชุดนี้อย่างแน่นอนฮะแล้วผมก็ จับออกมานะฮะก็จะได้ในส่วนของตัวเด่นอยู่ที่7ตัวนะฮะก็จะอธิบายเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ในส่วนของคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะลงในส่วนของหลักร้อยนะครับ2สูตรนะฮะเพื่อจะนำมาประกบกับในส่วนของ2ตัวบนนะครับเพื่อเราจะหาในส่วนของ3ตัวตรงแล้วก็3ตัวโต๊ดของงวดวันที่1มีนานะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็มีในส่วนของ2ตัว บนนะฮะนำมาฝากนะครับแล้วก็สูตรโครงสร้าง P1 มาแน่ 100% ให้กับ FC ได้รับชมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ